สวัสดีค่ะ วันนี้เรากลับมาพบกันกับอีกเมนูเผ็ดๆอีกเมนูนึงนะคะ วันนี้เราจะมาทำเมนูเทมเป้ผัดพริกแกงค่ะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมกัน อันนี้เป็นตัวหลักของเรานะคะ นี่คือเทมเป้ ข้อแนะนำค่ะก่อนที่เราจะเอาเทมเป้มาทำอาหารน่ะ เราควรจะเอาไปนึ่งหรือเอาไปอุ่นในไมโครเวฟก่อนสัก สองถึงสาม นาทีเพื่อให้เนื้อเทมเป้นุ่ม เวลาที่เราเอาไปทำอาหารค่ะ มันจะรสชาติรสชาติจะเข้าเนื้อได้ดีขึ้นอ่า ถัดมาค่ะ อันนี้เป็นน้ำกะทินะคะ พริกชี้ฟ้า ใบโหระพา ใบมะกรูดซอย พริกแกงแดงค่ะ เสร็จแล้วเราจะมาดูที่เครื่องปรุงกันต่อเลยค่ะ อันนี้เป็นเกลือผสมกับ ผักชยาหรือคะน้าเม็กซิกันนะคะ อันนี้คือเอื้อเอาไป อบแห้ง แล้วก็เอามาตำให้กลายเป็นผงแล้วมาผสมกับเกลือค่ะ ต่อมาก็จะมีน้ำตาลมะพร้าว ซอสเห็ด แล้วก็ liquid amino ค่ะ วันนี้เราจะใช้ liquid amino แทนซีอิ๊วขาวนะคะ เสร็จแล้วเราจะมาเริ่มทำกันเลยค่ะ อย่างแรกค่ะ เราใช้ไฟ ปานกลางนะคะ แล้วเราจะใส่น้ำกะทิลงไป อันนี้ประมาณครึ่งถ้วยได้ค่ะ อันนี้พริกแกงแดงนะคะ ประมาณสองช้อนพูนๆค่ะ ปกติถ้าเป็นพริกแกงทั่วไปเขาจะ เอา เครื่องพริกแกงไปผัดกับน้ำมันก่อน แต่อาหาร plant-based เราจะไม่ใช้น้ำมันในการทำอาหาร เราก็เลยเอื้อก็เลยใช้ กะทิลงลงไปผัดกับเครื่องแกงก่อนเลย ทีนี้เราก็จะมาผัดให้เครื่องเครื่องแกงหอมในน้ำกะทินะคะ พอเครื่องแกงละลายเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราจะใส่เทมเป้ลงไปค่ะ สังเกตว่าในหม้อไอในกระทะนี้จะเดือดค่อนข้างไวค่ะ เพราะว่าเริ่มเดือดปุดๆแล้วเราก็ใส่เทมเป้ลงไปเลย เราจะแค่ คลุกให้ ตัวเครื่องพริกแกงค่ะ มันทั่ว ในในในเทมเป้ แล้วก็จะ ตั้ง ให้ เหมือนปล่อยให้รสชาติจากพริกแกงค่ะ เข้าเข้าเนื้อเทมเป้ เราก็ เหมือนไม่ไม่ต้องคนมากก็ได้ค่ะ แค่เหมือนแบบ คนให้พอว่ากระทะไม่ไม่ไหม้ ถ้าเรายังไม่ชินกับการใช้เทมเป้ เต้าหู้แข็งก็เป็นอีกตัวเลือกที่ดีค่ะ แล้วก็ทานทานง่ายกว่า แต่ในในสูตรนี้เลือกเทมเป้มาใช้เพราะว่าหลายๆคน ยังเป็นแบบมือใหม่หัดทาน plant based แล้วก็ยังไม่รู้ว่า แบบ tempeh จะเอาทำเมนูอะไรได้บ้าง หรือว่าบางคน ลองซื้อมาทานแล้วมีประสบการณ์ที่ไม่ดีเพราะว่าจะมีกลิ่นค่อนข้างแรง เราก็จะใช้เนี่ยค่ะตัวเครื่องแกงเนี่ยแก้ปัญหาในการที่จะดับกลิ่นความ ความเหม็นความความหมักของตัว tempeh ค่ะ จะสังเกตว่าในกระทะนี่น้ำกระทะน้ำกะทิจะเริ่มงวดแล้วนะคะ งวดมาก เราสามารถชิมก่อนชนิดนึงได้นะ แต่ว่าส่วนส่วนมากในพริกแกงอะค่ะ ถ้าเป็นพริกแกงสำเร็จเราก็จะ พยายามเลือกพริกแกงที่เขาไม่ใส่กะปิกุ้งแห้ง ซึ่ง เราก็สังเกตได้ง่ายๆก็แค่พลิก หลังหลังฉลากอะค่ะ เขาจะเขียนเอาไว้ว่าเขาใช้ส่วนส่วนประกอบอะไรบ้าง ใช่ แต่ว่าถ้าใครแบบไม่ซีเรียสหรือว่าแบบมีพริกแกงที่บ้านอยู่แล้ว ลดไฟลงนิดนึงนะคะ ก่อนปรุง อ่า ก็ใช้ที่เรามีอยู่ก่อนหน้านี้แล้วก็ได้อะแต่ว่าจะเริ่มใส่เครื่องปรุงรสแล้วนะคะ เพราะว่าตอนนี้งวดค่อนข้างได้ที่แล้ว นี้ใส่ประมาณครึ่งครึ่งช้อนชาได้ค่ะ ซอสเห็ด ลิควิดอะมิโน หนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็ น้ำตาล ขอเป็นหนึ่งช้อนชาพูนนะคะ แต่ว่าถ้าใครชอบชอบหวาน บางบางคนจะชอบทานพริกแกงหวานก็คือใส่ใส่เยอะกว่านี้ก็ได้ อันนี้ก็คือแล้วแต่ชอบเลย แต่อันนี้ก็คือจะค่อนข้างหวานนำแล้วนะคะ ถ้าถ้าใส่น้ำตาลประมาณนี้ กลิ่นดีมากทุกคน กลิ่นดีจนแบบว่าอีกนิดนึงจะจามแล้ว ตอนนี้พยายามหายใจหายใจสั้นๆอยู่ เพราะว่ากลิ่น กลิ่นรุนแรงพอสมควร ค่ะ เราขอแอบชิมนิดนึงนะ เจ้มจนมาก ค่อนข้างจะหนักไปทาง เค็มนิดนึง เค็มและเผ็ด แต่คิดว่าถ้าทานกับข้าวคือพอดีเลย ถ้าโอเคกับรสชาติแล้วเราจะใส่ ใบมะกรูดแล้วก็พริกชี้ฟ้าแล้วก็สุดท้าย ใบโหระพาค่ะ ใส่เพิ่มสีสัน อ่า นะคะพอใบโหระพาสลดแล้วก็ปิดไฟได้เลยค่ะ นี่ค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะ ง่ายไหม ถ้ามีพริกแกงซองทุกอย่างคือจบ นี่เสร็จแล้วตักเสิร์ฟได้เลย เรียบร้อยแล้วค่ะ อาจจะเดี๋ยวขอ อ่าใส่ พริกชี้ฟ้า เพื่อตกแต่งนิดนึง พอได้ไหม อืม ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะเทมเป้ผัดพริกแกง